ชีวิตล่าสุด บดินทร์ ดุ๊ก อายุ 56 ขยับหน้าได้แค่ครึ่งซีก ห่างหายจากวงการไปหลายสิบปีสำหรับอดีตพระเอกชื่อดังอย่าง บดินทร์ ดุ๊ก ที่เคยฝากผลงานมาแล้วมากมาย ไม่ว่าจะเป็นทางด้านการละคร และภาพยนตร์อีกหลาย ๆ เรื่อง รวมไปถึงผลงานด้านเพลง ออกอัลบั้ม จนกระทั่งเจ้าตัวประสบความสำเร็จมาแล้ว มาถึงจุดอิ่มตัว เลยได้ใช้โอกาสพักงานในวงการบันเทิง และผันสายงานไปเป็นอาจารย์พิเศษให้กับมหาวิทยาลัยต่างๆ รวมไปถึงศึกษาปริญญาโทจากคณะนิเทศศาสตร์ ซึ่งเวลาผ่านไปหนุ่มดุ๊กได้เข้ามาทำงานในส่วนของผู้อำนวยการสถานีสยามธุรกิจชาแนล คิวสตาร์ เรียกว่าชีวิตตอนนี้มาไกลมากเหลือเกิน จากพระเอกนักร้องชื่อดังกลายมาเป็นทั้งอาจารย์ รวมทั้งเป็นผู้บริหารสถานีโทรทัศน์ผ่านดาวเทียมอีกด้วย พระเอกที่เคยโด่งดังมากๆ หลังเคยโลดแล่นเป็นพระเอกหนังและละคร ประกบกับนางเอกดังมากมาย ตอนนั้นทำงานเยอะมาก เล่นเยอะจนตัวเองช้ำ บทนั้นบทนี้เล่นหมดเลย จนไม่มีความตื่นเต้น และเป็นจุดอิ่มตัวในช่วงนั้นเลยออกจากวงการ ก็ไปเรียนปริญญาโท บริหารสื่อสารแล้วมาเป็นอาจารย์สอนในมหาวิทยาลัย หากย้อนกลับไปตอนอายุ 18 ปี พระเอกชื่อดังเป็นคนเกเรมากๆ ทำเรื่องไว้มากมาย จนหนีออกจากบ้าน เนื่องจากคุณพ่อเข้มงวดมาก เที่ยวไม่ได้ก็จะโดนตลอด แต่ทุกอย่างที่พ่อห้ามเราทำหมดเลย พอตอนเรียนจบจะเข้ามหาวิทยาลัย ขอไปเที่ยวทะเลเสม็ดขอไป2 วัน ไปกับเพื่อน10 กว่าคน อยู่เลยไป5 วันไม่กล้ากลับบ้าน เพราะพ่อดุมาก ตั้งแต่วันนั้นไม่ได้กลับบ้านอีกเลย แต่จะติดต่อผ่านทางพี่สาว จนเข้าวงการทำงานหาเงินเลี้ยงตัวเองได้ จนอายุ 30 เจอพ่ออีกทีครั้งแรก ที่ได้เจอหลังออกจากบ้าน ก็ไปแอบหลังพี่สาว ดูท่าทีว่าจะโดนเตะไหม พ่อก็ไม่ว่าอะไร เขาพูดไว้ ออกไปได้แต่อย่าปีกหักกลับมาแล้วกัน เพราะพ่อไม่สนับสนุนการเป็นนักแสดง ดังมากนะจำได้ คือหน้าเขาหล่อ ทันสมัยสำหรับสมัยนั้น ตอนนี้เห็นครั้งสุดท้ายในรายการท่องเที่ยว มาช่าตอนสาวๆนี่สวยมากเลยอะ ชอบชอบ ประมาณหมากปริญไม่ใช่เบอร์หนึ่งแต่รู้จักทั้งประเทศ แรกๆเหมือนคุณบดินทร์เป็นพระเอกทุกเรื่อง พอหลังแกก็เหมือนมารับบทรองๆร้ายๆ แต่จำคุณเขาได้ในริษยา เวอร์ชั่นคุณบิลลี่กับยุ้ย กับในคลื่นชีวิต เวอร์ชั่นจริยาและจอนนี่ เป็นพระรองคู่คุณส้มโอเพ็ญพิสุทธิ์ แต่พี่แกหล่อมาก